สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่part ที่ 1 ของการฝึก rap นะครับ Grammar and English Speaking Course กับอาจารย์มาตูนะครับ หลายคนทยอยสมัครกันเข้ามาแล้ว ทยอยเข้ากลุ่มกันมาแล้วนะครับ คนเยอะมากขอบคุณมาก ให้ความสำคัญให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลย ตอนนี้ทีมงานทำงานหนักมากหามรุ่มหามค่ำกันเลย ก็แบบนอนดึกแล้วก็ตื่นเช้ามากในการที่จะตอบ แล้วก็พยายามทำให้น้องๆแต่ละคนเนี่ยสามารถเข้าคลาสเรียนได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ เอาแล้วคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของ EP 1 นะครับ เป็นเรื่องของ part of speech เป็นอะไรเกี่ยวกับอะไรเป็นอย่างไรเรามาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมอ่ะ part of speech นะครับ หนังสือบางเล่มจะแปลว่าหน้าที่ของคำก็มีชนิดของคำก็มีประเภทของคำก็มีนะครับ หลักๆสำหรับผมและอยากจะให้ใช้คำว่าหน้าที่ของคำเพราะว่าคำแต่ละคำนะครับจะมีหน้าที่ของมันนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถรู้หน้าที่ของคำเราก็จะสามารถเอาคำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเลยนะครับผมมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับ Part of speech มีอะไรบ้างนะครับ มีทั้งหมด 8 ชนิดนะครับ หลาย ๆ เว็บไซต์ หลาย ๆ หน่วยงาน หลาย ๆ หนังสือหลาย ๆ เล่มเนี่ย ก็จะบอกว่ามีทั้งหมด 8 ชนิดนะครับ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ อันหนึ่งคือคำนาม หรือเราเรียกคำภาษาอังกฤษว่า noun นั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดแต่ละอันเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูทีหลัง นี่เรามาดูทั้งหมด 8 ตัวก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตัวที่ 2 คือ pronoun pronoun ก็คือคำสรรพนามเนาะ ตัวที่ 3 คือ adjective นะครับ คือคำคุณศัพท์ ตัวที่ 4 คือ verb นะครับ ตัวที่ 5 ก็คือ adverb ตัวที่ 6 ก็คือ preposition นะครับ ตัวที่ 7 คือ conjunction แล้วก็ตัวที่ 8 คือ interjection บางคนเรียนมาหมดแล้วแหละ8ตัว บางคนเรียนมาแค่บางตัว บางคนเรียนแล้วแล้วก็ลืมแล้ว บางคนเรียนแล้วยังจำได้อยู่ วันนี้ถือเป็นการทบทวนสำหรับคนที่พอรู้มาบ้างหรือรู้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เป็นการเพิ่มความรู้ใหม่สำหรับคนที่ยังไม่ทันได้เรียนบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะครับ มาฝึกพร้อมกันในวันนี้เลยเนาะทวนอีกรอบนามคือ noun นะครับสรรพนามคือ pronoun adjective ก็คือคำคุณศัพท์ครับ verb คือคำกริยา adverb คือคำกริยาวิเศษเนาะ preposition คือคำบอกตำแหน่ง conjunction คือคำเชื่อม แล้วก็ interjection คือคำอุทาน ไปทีละตัวกันเลยคำนามครับหรือ noun นั่นเองนะครับ ตัวย่อในภาษาอังกฤษใช้ n จุดเฉยๆแบบนี้เนาะ แล้วก็จริงๆ แล้วมีรายละเอียดมากกว่านั้นก็คือจะเรียก NC หรือ NU คือ countable noun กับ uncountable noun แต่เราจะไม่ฝึก หรือเราจะยังไม่ลงรายละเอียดในคลาสนี้เราจะลงรายละเอียดในคลาสอื่นๆนะฮะเราจะบทอื่นๆเราจะมาคุยกัน แต่ว่าในเฉพาะบทนี้เนี่ยจะคุยเฉพาะพื้นฐานของทั้ง 8 อันนะ โอเคคำนามมีหน้าที่ทำอะไรบ้างก็คือใช้เรียกสิ่งต่างๆ นั่นเองนะครับ นี่คือหน้าที่ของคำนามเนาะ ตัวอย่างเช่น cat แมวนะ tree ต้นไม้หรือไม่ก็ house แปลว่าบ้านนะ เหมือนเราจะแบบเฮ้ยมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เดินสี่ขา มีหางขนฟูฟูภาษาไทยก็จะเรียกแมว ภาษาอังกฤษก็จะเรียก cat คำเหล่านี้เป็นคำที่คนกลุ่มหนึ่งตกลงกันว่าจะเรียกสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าอะไรคำที่ใช้เรียกสิ่งนั้นนี่แหละคือคำนามนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีทุกภาษาและแต่ละภาษาก็จะมีคำที่แตกต่างกัน ต่อกันเลยที่คำที่ 2 คือคำว่า pronoun นะครับ pronoun ก็คือคำว่า สรรพนามนั่นเองเก่งมากครับผมคำสรรพนามก็คือ pronoun นะครับ อ่ะ ตัวย่อใน dictionary ก็จะเป็น pron นะครับ เวลาเปิด dictionary ถ้าต้องการหา pronoun ก็จะเป็นตัวนี้ หรือไปเปิด dictionary แล้วเจอตัวนี้ในวงเล็บแปลว่าคำนั้นคือคำสรรพนามมีหน้าที่แทนคำนามไปเลย เอาง่ายๆ คลาสนี้คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเบื้องต้นพื้นฐานที่อยากจะปูพื้นฐานสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ค่อยมีพื้นฐานหรือคนที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วเนี่ย ฉะนั้นเนื้อหาทั้งหมดที่เอามาสอนในบทนี้ และก็บทอื่นๆเป็นต้นไปเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ง่าย เป็นเนื้อหาที่ย่อย เป็นเนื้อหาที่ เป็นพื้นฐานเบื้องต้นจะไม่ลงรายละเอียดเยอะ การสอนของอาจารย์มาตูเองช่วงแรก ๆ จะเป็นการปูพื้นฐาน ฉะนั้นแต่ละเรื่องก็จะหยิบมาเรื่องละเล็กละน้อย เพื่อที่จะพอมีพื้นฐานไปต่อยอดเนาะ เป็นการทำความเข้าใจตรงกันนะครับ ตัวอย่างของคำสรรพนามก็มี you his my เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคำสรรพนามครับผม ตัวต่อไปคือ adjective ครับภาษาไทยคือคำว่าคำคุณศัพท์ มีหน้าที่ทำอะไร เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันเนาะ ตัวย่อของคำคุณศัพท์ก็คือ adj หรือ adjective นะย่อมาจาก adjective นั่นเอง หน้าที่ของคำคุณศัพท์เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเราจะไม่ใช้คำแบบในหนังสือ หนังสือก็จะบอกว่ามีหน้าที่ขยายคำนามหรือคำสรรพนามนะครับ คำนี้เนี่ยนะครับมีหน้าที่ก็คือบอกลักษณะคำคุณศัพท์หรือ adjective มีหน้าที่บอกลักษณะนะครับ จะใช้อันนี้ก็ได้โน้ตไปเองก็ได้เนาะบางคนคงจะเตรียมสมุดแล้วก็ปากกา มาพร้อมเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือหน้าที่ของคำคุณศัพท์ คือขยายคำนามหรือคำสรรพนาม ตัวอย่างเช่น good big green เช่น good boy เป็นเด็กเด็กผู้ชายที่แบบเด็กผู้ชายที่ดี good boy เออดีเด็กผู้ชายคนนี้ดีนะครับ big school โรงเรียนที่ใหญ่นะฮะมีการบอกลักษณะของโรงเรียน green paper กระดาษสีเขียวอย่างนี้นะครับ นี่คือการบอกลักษณะเห็นไหมว่าจะมีแบบว่ามันไม่ใช่กระดาษเฉยๆ จะมีบอกกระดาษ big paper ก็ได้กระดาษใหญ่ green paper ก็ได้กระดาษสีเขียวคำที่มาทำให้คำนามมีลักษณะเฉพาะมากขึ้นนะครับคำเหล่านี้เราเรียกว่าคำคุณศัพท์หรือ adjective นั่นเองนะครับคำต่อไปไปที่คำ กริยาหรือ verb นั่นเองนะครับ ตัวย่อคือตัว v จริงๆแล้วมีรายละเอียดของตัว v อีกก็คือ vt กับ vi หรือ transitive verb และ intransitive verb เราจะเจาะลึกกันในบทอื่นๆนะครับ อันนี้จะเอาแค่ภาพรวมคร่าวๆกันก่อนนะ หน้าที่ของคำกริยามีหน้าที่แสดงอาการเอาแค่นี้เอารู้กันแค่นี้ก่อนรู้ง่ายๆว่าคำกริยาคือคำที่สามารถแสดงอาการได้นะครับ ตัวอย่างเช่น run ก็คือวิ่งให้ดูได้ see ก็คือดูนะครับมองเห็นนะฮะ Love ก็คือรักนะครับ บางคำในภาษาอังกฤษอาจจะไม่เซนส์กับภาษาไทยรู้สึกว่ารักเป็นความรู้สึกสิ ไม่ใช่กริยา ทีนี้ต้องไปดูไปเปิด dictionary เพิ่มเติมดูว่าคำว่ารักเนี่ย love เนี่ยนอกเหนือจากเป็น verb แล้วเนี่ยเป็นอะไรได้อีกเนาะ run see love บางทีเราก็ต้องวิ่งเพื่อจะมองหาความรักนะครับแหมมีมุมนี้ด้วย ไปเลยนะครับ ต่อ adverb ครับ adverb ภาษาไทยคือคำกริยาวิเศษนะครับ หนังสือบางเล่มก็อาจจะเรียกคำวิเศษก็มีนะ ตัวย่อก็คือ adv ครับผม adverb เนาะ หน้าที่ของ adverb มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง มีหน้าที่ทำให้กริยา คุณศัพท์ กริยาวิเศษ และประโยคเนี่ยชัดเจนมากขึ้น หรือขยายคำเหล่านี้นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างคือ slowly always really slowly คือช้า เช่น ถ้าเราต้องการขยายคำว่าเดิน walk walk slowly run slowly เห็นไหม run คือกริยา slowly คือคำกริยาวิเศษ Run คือ verb slowly คือ adverb slowly จะมาขยาย run เห็นไหมครับคำเหล่านี้จะมีลักษณะของการบอกหน้าที่ของมันอยู่ ถ้าเรารู้หน้าที่เราก็จะเป็นคนที่รู้ภาษาอังกฤษแบบได้เปรียบมากๆ เนาะ โอเค slowly ไปแล้วแปลว่าช้าๆ walk slowly เดินช้าๆ run slowly วิ่งช้าๆ เนาะ always แปลว่าเป็นประจำ เช่น I eat rice โอ้โห เอางี้ดีกว่า I drink milk I always drink milk in the morning ฉันจะดื่มนมเป็นประจำในตอนเช้า แล้วก็อย่าลืมคำว่า always มี s เสมอนะครับ มี s เสมอเลยนะครับ ต่อไปคำว่า really really แปลว่าจริงๆ นะครับ you are really good เธอเป็นคนที่ดีจริงๆ นะครับ นี่คือตัวอย่างของคำกริยาวิเศษหรือ adverb นะครับ หน้าที่ก็ตามที่บอกนี่เลย ต่อไปก็คือคำบอกตำแหน่งนั่นเองก็คือ preposition หรือคำบุพบทนะครับ หน้าที่ของคำบุพบทคืออะไร ก็คือบอกตำแหน่งตัวย่อในภาษาอังกฤษคือ prep นะครับตัวย่อใน dictionary คือ prep แล้วก็หน้าที่ของคำ preposition ก็คือการบอกตำแหน่งนะครับ ตัวอย่างก็คือ in with outside นะครับ in เช่น it is in the house มันอยู่ในบ้านนะครับ with ก็คือเช่น I live with my family ฉันอยู่กับครอบครัวนะครับ outside ก็อย่างเช่น I want to stand outside ฉันต้องการจะยืนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้างในอากาศอาจจะอบอ้าว นี่คือตัวอย่างของคำบุพบทหรือ preposition นะครับ ต่อกันที่ conjunction เนาะ conjunction คือคำสันธานเอาไว้ทำอะไร ตัวย่อคือ conj นะครับ หน้าที่ของคำสันธานคือเชื่อมนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งเราเรียกว่าคำเชื่อม เชื่อมคำ เชื่อมวลี เชื่อมประโยค ตัวอย่างเช่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ and or but and แปลว่าและ or แปลว่าหรือ but แปลว่าแต่เชื่อมคำเช่น I and you will go to ฉันและเธอจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ What do you want between A or B เธอต้องการอะไรระหว่าง A หรือ B นี่คือคำเชื่อมเนาะแล้วก็ but I want to go to school but you want to go to the cinema ฉันต้องการไปโรงเรียน แต่ว่าเธอต้องการไปโรงหนังอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างประโยคของการใช้คำสันธาน สุดท้ายแล้วนะ interjection เร็วมาก ๆ เลย interjection ก็คือคำอุทานครับ interjection ตัวย่อคือ interj นะครับคำอุทานมีหน้าที่อุทานก็เอาไว้ใช้ตอนตกใจนะครับ ตัวอย่างเช่น oh wow oops ก็ได้ oh my god ก็ได้แล้วแต่อาการตกใจและลักษณะของการใช้ what ก็ยังใช้ในความรู้สึกของการตกใจได้ แปลว่าทุกคำที่ใช้เมื่อตกใจคำนั้นเราเรียกว่าคำอุทานหรือ interjection นะครับเอาละวันนี้น่าจะพอทำให้หลายคนเข้าใจมากขึ้น แต่ว่ามีอะไรให้ทำนิดนึงจะได้แบบรู้สึกว่าอ้อนฉันเข้าเรียนแล้วฉันก็มีอะไรลองทำดูเป็นการทบทวนเนื้อหาไปด้วยนะครับ assignment แปลว่างานที่ได้รับมอบหมายนะครับ จะใหญ่กว่า work homework นิดหนึ่งนะครับ choose ให้เลือกนะครับ part of speech part ใดก็ได้มา 1 part แล้วก็ยกตัวอย่างคำของ part นั้นมา 5 คำ ตัวอย่างเช่น ผมเลือกคำกริเลือก part ที่เป็นกริยาเนาะเลือกคำกริยา ตัวอย่างคำกริยาผมก็จะใส่ swim drink eat sleep fly อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างเลือกชนิดของคำมาหนึ่งอัน แล้วก็ให้ตัวอย่างมา 5 อัน คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าฟังแล้วรู้เรื่องแล้วจบเรียบร้อยโอเคก็ไปฟินต่อ ส่วนใครที่รู้สึกว่าบางจุดยังไม่ค่อยเข้าใจไปดูคลิปย้อนหลังได้ ไปหาข้อมูลเพิ่มได้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเก่งขึ้นเนาะสำหรับคลิปของวันแรกใน part ของ part เรียนนะวันแรก part of speech เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคน แล้วก็ทำให้เข้าใจอะไรมากขึ้น มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนอย่างไร คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ คอมเมนต์นี้ใช้ได้ทั้งถามถามตอบ แล้วก็คอมเมนต์นี้ใช้ได้ทั้งการทำการบ้าน ใครที่ยังไม่ดูคลิปหนึ่งไปดูคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าดูมาถึงตรงนี้รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆเลย อยากชวนเพื่อนมาเรียนด้วยไปบอกเพื่อนให้แชร์ แล้วก็แท็กตามขั้นตอนต่างๆทำเหมือนที่เราทำแล้วก็ยังสมัครเข้ามาได้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะบอกว่าปิดรับสมัครเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามจนถึงตอนนี้ ขอให้ทุกคนเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ